เดวิด มอยส์โค้ชจอมเก่าชาวสกอตติชตอบรับที่จะเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมเอฟเวอร์ตันเรียบร้อย ตามรายงานจาก X ของฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงลูกหนังที่เชื่อถือได้กุนซือเลือดวิสกี้วัย หกสิบเอ็ด ปีพอใจในแผนการของเอฟเวอร์ตันหลังจากที่มีการพูดคุยกับตระกูลฟรีดกินซึ่งเป็นเจ้าของสโมสรโดยเจ้าตัวจะเซ็นสัญญาคุมทัพทอฟฟี่สีน้ำเงินถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด ตามที่ The Times สื่อดังอังกฤษรายงานไปก่อนหน้านี้โรมาโน่ระบุเสริมว่าการเซ็นสัญญาระหว่างมอยส์กับเอฟเวอร์ตันจะมีขึ้นในสุดสัปดาห์นี้ ทั้งนี้ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนมอยส์ซึ่งปัจจุบันเป็นกุนซือว่างงานหลังจากแยกทางกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเมื่อกลางปีที่แล้วจะกลับมาเป็นนายใหญ่ในถิ่นกูดิสันปาร์คอีกครั้งหลังจากที่อำลาทีมเพื่อไปคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์ปี สองพันสิบสาม และสุดท้ายนี้สำหรับใครนะครับที่หาช่องวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆอยู่ครับแนะนำไปที่